เบลก็วันนี้มารางวัลอะไรลูก
ค่ะ เป็นรางวัล Thailand Headlines Person of the Year ค่ะ ก็เป็นรางวัลนักแสดงทรงคุณค่าแห่งปีค่ะ
เออเป็นไงบ้างมันการันตีความดังของเราโด่งดังไปถึงเมืองจีน
คือมีหลาย ๆ ผลงานที่มีโอกาสไปฉายที่จีน แล้วก็มีแฟนคลับจีนที่แบบรู้จักผลงานเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมถึงคนในงานด้วยก็แบบเหมือนเดินมาบอกว่าเอ้ยแบบชอบผลงานเรามากอย่างเงี้ย ก็ดีใจค่ะ ดีใจที่ผลงานเราไม่ได้อยู่แค่ในประเทศไทยเนาะ แต่ว่ายังเป็นที่ชื่นชอบไปจนถึงต่างชาติด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
อย่างผลงานที่แฟนๆเข้ามาทักค่ะส่วนใหญ่เขาจะติด
เขาติดตามไหนเขารู้จักจากอะไร
เป็นตัวละครไหนแม่นายหรือว่าอะไร
ส่วนมากก็ต้องอเจ้าแม่นายกาลเกตพูดแล้ว <laughs> ค่ะ เพราะว่าก็จะมีช่วงที่คนจีนใส่ชุดไทยถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนั้นก็จะค่อนข้างเป็นกระแสเลยในประเทศจีน
ดีใจไหมคะเพราะเราเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้คนจีนแบบเข้ามาในไทยแล้วผ่านกระแส
อืม
TikTok
ดีใจมากค่ะ คือตอนแรกไม่คิดเลยว่าในอาชีพนักแสดงจะสามารถมี moment แบบนี้ได้ในการที่เฮ้ยเราสามารถกระตุ้นอะไรขึ้นมาได้ขนาดนี้เลยเหรอ แต่ว่าคือก็เหมือนผลงานมันได้พิสูจน์แล้วอะค่ะว่ามันทำได้จริงๆ แล้วก็ตั้งแต่ตอนที่อ่านบทแล้วเราก็ตั้งใจเลยว่าเรื่องนี้มีความดีงาม
อืม
มีความดีงามมากๆ แล้วก็หวังว่า
เออ
แบบเอ้ยจะสามารถทำอะไรแบบขึ้นมาได้แต่ว่าก็ไปไกลกว่าที่คิดมากเพราะว่าก็ไม่ได้แค่ในประเทศไทยด้วย แล้วก็ไปจนถึงต่างประเทศด้วยค่ะ
เบล
ก็เลยได้เขาเรียกว่าชื่อเล่นมาว่าเป็นลูกสาวแห่งชาติอย่างเงี้ยค่ะก็จะชอบเรียกเราแบบนั้น
เออ ชาวชาติ
เออ
ค่ะ
อ่ะพี่ถามวันนี้วันเกิดปีนี้
อืม
อ่ะเป็นยังไงบ้างเตรียมตัวยังไงบ้างเป็นสาว15
<laughs> วันเกิดปีนี้เตรียมตัวซื้อเครื่องคาราโอเกะร้องเพลงที่บ้าน
เออ
อ้าวทำไมอ่ะ
ปีนี้ไม่ได้ไปต่างประเทศค่ะ อยู่ประเทศไทยแล้วก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะจัดแบบคาราโอเกะเล็กๆที่บ้านในบ้านนั่นแหละค่ะ ก็เลยซื้อเครื่องมาตอน 12.12 ค่ะ
<laughs> โอ้ยโปรโมทด้วยนะที่ 12 หมดไปเยอะแค่ไหน
ระดับเบลล่าต้องซื้อ
ระดับเราเราต้อง 12 12ด้วยเหรอพี่
เออ
12.12 หรอ
เบล
12.12 สิคะไมค์สี่ตัว
โอ้ ไม่สี่ตัวเลย
ลำโพงหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ จะ
เออ
ร้องให้เต็มที่เลยวันเกิด
วันเกิดปีนี้มันมีความพิเศษไงนอกจากซื้อ12.12แล้ว
ค่ะ เอ่ม ก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะเป็นอะไรที่มีความสุขแบบง่ายๆอ่ะคือเบลเป็นคนที่ค่อนข้างชอบอยู่บ้านหรือว่าไม่ได้แบบออกไปสังสรรค์หรืออะไรแบบสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่ได้จำเป็นก็เลย
อืม
ปีที่แล้วก็ที่บ้านปีนี้ก็ที่บ้าน
เออแต่ว่าแก๊งสวก็วอร์มเสียงรอ
ก็จะประมาณเนี้ย ใช่ค่ะก็แม่ด้วยเพื่อนๆด้วยหลานๆด้วยอย่างเงี้ยก็หลายเจนมารวมตัวกัน
เออ อืมซึ่งพี่เบลเตรียมเพลงอะไรร้องเป็นพิเศษไหมคะมีเพลงอะไรร้องให้ตัวเองไหมปีนี้
<laughs> ลองไปเรื่อยๆค่ะเท่าที่แบบเราจะคิดออก
เราไปเรื่อยๆอืมแต่เรื่องผลงานเพลงนึกถึง
ค่ะ ดอกกระเจียวบานไงคะ
นั่นนี่แหละกำลังจะถามเรื่องนี้ไง
นั่นไง
ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวบานเดี๋ยวต้องไปฝึกร้องหน่อยเพราะว่า
เล่น MV กับพี่ก้องห้วยไร่
พี่ก้องดิวยังไงคะ
เออดิวยังไง
เราสนิทกัน
<laughs> ดิวแบบเป็นมิตรภาพค่ะ
เออไม่จะ
<laughs> ใช่ก็พอพี่ก้องชวนแล้วก็พี่ก้องไม่ได้ออกเพลงมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะแล้วก็อันนี้เป็นเพลงแรกกับค่ายใหม่ของเขาด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เคยเล่น
อืม เออ
MV กับนักร้องลูก ทุ่งมาก่อนด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นพี่ก้องด้วยแล้วก็ยินดีค่ะ
ความสนิทก็ส่วนสนิทแต่ว่าคนก็มองภาพไม่ออกว่าพี่เบลล่ากับพี่ก้องห้วยไร่จะเข้ากันได้ยังไง
อืม
คือเบลอะถามพล็อตก่อนในส่วนของ
เออ
MV ก่อนนะถามพล็อตก่อนว่าเป็นยังไงอ๋อพี่ก้องเล่นเป็นไฮโซทั้งเรื่องก็มีแบบน่าจะวิ่งหนีกันอะไรอย่างงี้
เออ เออ อืม
<laughs> แล้วก็ก็น่าสนใจดีต้องเตกำกับด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่หลายคนมองว่าเบลเป็นนักแสดงมืออาชีพการรางวัลการันตีแต่ทำไมใน
เออ
MV เราหน้าหลุดตลอดล่ะหน้าเราเก่งมันยังไงหน้า
อุ๊ย เออ
อันนั้นมันน้อยแล้วนะคือพี่ก้องเขาเป็นคนแพ้เสียงในหัวพอเขาแพ้ปุ๊บเขาจะพูดมันออกมาทุกอย่าง
มันดูแบบ
เออ
เออ
อย่างเช่นตอนที่มาฉุดเราเมาต้องออกไปพี่เอง
เออ
พูดแบบเนี้ยออกมาเพราะว่าก้องลับหลังเขาไงแล้วก็แบบพี่ก้องไม่พูดได้ไหม
เออ
แล้วหน้าเบลดูจัดไม่ได้เพราะว่ามัน inner มัน
มันหลุดไปหมด
เสียงในหัวออกไปแล้วว่า
คือมันเป็นแบบ <laughs> อ้าวทำลายภาพลักษณ์เหรอ
ไม่ดูแบบว่าเป็นนักแสดงมืออาชีพแต่ว่าหน้าเก็บไม่อยู่แล้วมันแบบ
โอ้จริงค่ะ แต่ว่าเท่าที่เบลจำได้นะตอนที่ยิ้มตอนท้ายนั้นอ่ะเบลอ่ะเป็นยิ้มให้เข้มค่ะ
กับเข้มมาใช่ไหม
อ่า
เป็นยิ้มแบบ ดีใจที่เขามาแบบ เขาเรียกว่ากลับมาหาเขาเรียกว่ากลับมารับเราอย่างนี้
อ่า ไม่แต่หลายคนมองว่าซีนนั้นเบลหลุด
เบลมีเล่นอยู่หลาย take ไม่รู้ทำไมเขาเลือก take นี้
อ๋อ take นี้คือทำตามบทแล้ว
เออใช่ค่ะ
เออ
เขาบอกว่าพี่เบลก็ได้สอนภาษาอังกฤษให้กับพี่ก้องห้วยไร่ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ
เขามีออกมาหรือยังคะเห็นตอนแรกเขาบอกมันจะเป็น teaser ค่ะ
อ๋อเหรอ
เบลล่า wait for me okay
เอ อ
I will be black in 3 months
เออ
นี่คือบท
เขาบอกเขาจะบอกว่าให้รอเหรอ
นี่คือบทของเขาค่ะ
เออกว่าจะฝึกสอนเขาพูดนานไหมคะ
คือพี่ก้องเขาเกรงค่ะคือเขาเกรงเบลด้วยเออแล้วเขาก็เกรงพูดภาษาอังกฤษด้วยก็เลยหลายๆอย่างรวมกัน
เออ เออ อืม
ร่วมงานกับเข้มเป็นไงบ้างคะ
เออ
อืมก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยค่ะ ก็ได้มาเจอกันที่ MV ครั้งแรก เป็นคนจริงจัง เป็นคนแบบเออเขาเรียกว่ามี passion ในการแสดงมากๆ ใช่ค่ะ
เขาได้สอนภาษาอีสานอะไรให้เราไหมคะพี่เบล
ใช่
ไม่ได้สอนค่ะ
เพราะเรารู้อยู่แล้วหรือเปล่าเพราะเราก็ผ่านบทการแสดงมาใช่ไหม
เออ
<laughs> เราอะพอฟังออก
นายฮอยเลย
เออพอฟังออกเขามีนินทาอะไรเราไหมครับนินทาเป็นภาษาอีสานเพราะเราฟังออกไหมพี่เบล
เออใช่ เขาจะไปบ่นๆมากกว่าว่าโอ๊ยไม่เอาแล้วนะไม่เล่นด้วยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะรู้สึกแบบ
<laughs> ครับ อุ๊ยทำไมเขาพูดอย่างนั้นครับพี่
ก็เขาบอกเขาเกรงค่ะเกรงไม่ค่อยเป็นตัวเอง
อ๋อเกรง เออโดยรวมก็ดีๆมิตรภาพดีๆใช่ไหมครับผลงานนี้
ค่ะ ใช่มิตรภาพดีๆค่ะแล้วก็เดี๋ยวที่จริงเดี๋ยวแอบ spoil เลยละกันเบลอาจจะมีทำอะไรร่วมกับภรรยาพี่ก้องห้วยไร่ก็คือเบลถาค่ะก็เดี๋ยวจะได้เห็นกันเร็วๆนี้โปรเจกต์เยอะไปหมดเลย
อ่า เออ เออ ผลิตภัณฑ์แน่นอน
<laughs> ใช่ใช่ค่ะก็มีทำอะไรด้วยกันก็นั่นแหละเลยแบบเหมือนก็ค่อนข้างสนิทกันมาสักพักใหญ่แล้วแหละแต่ว่าช่วงนี้ก็คือยิ่งสนิทกันมากเป็นพิเศษค่ะ
เออ เราติดตาม อืม ค่ะ โอเคครับขอบคุณครับพี่เบลครับ
ขอบคุณค่ะ